โอ้น้ำขึ้นน้ำน้ำ
ว่าย่ำเขาก็ตัดต้นนี้ออกนี่เป็นน้ำตกเลยผมนี่
ใช่เนี่ย
ไม่ขุดคล่องไว้พวก โอ้ย
โอ้ เดี๋ยวเลยวะ
ลงไปลงไปลงไป ถ่ายภาพ
ตัดใส่ กุ้งกีแล้วยก
เอากุ้งกีตักเข้าใส่ตัวเข้า
นี่ข้างใน
แดง
ยกกันว่าเนี่ยประเทศตัวนี้
แล้วก็น้อยอยากบอกอะไรเราจะรู้กิน
นี่ดินบะแกนเนาะดินบะแกน
ต้องการท่านแล้ว
ด้วยจะบ้านด้วย ด้วยกันนะครับด้วยกันจะยืนน้ำไปขนาดไหนก่อน ต้องดูก่อน ระวังมันจะติดเพราะของนี้ถ้าทำไม่ดีมันจะก็ เออมันต้องมันต้องทำข้างตรงนี้ดีนะ น้ำมาแล้วก็
เอาดินมาลงอีก
ครับ
เอาดินมาลงแล้วก็มันเป็นเป็นแบบน้ำล้น
ใช่ใช่
ลงไปเลย
ไม่งั้นมันก็เกาะข้างถนนถนนพังครับ
ผ่านไปผ่านมาทั้ง หมดเลย คนแยกกัน
การปรับใช้เป็นส่วนบังคับบัญชา เราเป็นผู้ทำในพวกกรมทหาร ส่วนหน้า
ถ้าเอาเป็นของกรมทหารพรานอ่ะกองทัพภาคที่สอง
ได้ถ้าท่านเพราะว่าหน่วยถ้า
เข้าอ่ะ แรงฐานทหาร ไม่เป็นไรมอบไปแล้วทีหลังที่จะภาพรวม ว่าทหารพรานทำหมายเท่าไหร่ทำอะไรบ้าง ทั้งหมดเท่าไหร่
นี่ถือว่าเป็นข้าวแล้วเนาะ นี่ถือว่าเป็นข้าว โอ้ คือได้ประโยชน์แล้วนะเนี่ย
ประโยชน์ไงใช้น้ำ
เราประสานเราประสานกับทางอบตเทศบาล นั่งหลังควายนี่
งั้นต้องให้พี่ดำโดดก่อน
ได้ใช้ประโยชน์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกผักปลูกพืชอะไรมันก็ดี
อืม
ดีมาจาก
อ่านั่นแหละกำหนดจุดกันดีแล้ว
ทาง
เลยไปนี่ใช่ไหม ลำเดียวกันเนี่ยนะ
ครับ
ห่างไปประมาณเท่าไหร่
ไม่ใช่เป็นตัว
นี่หลักการทำเลยนี่จะอยู่ประมาณกิโล
มันเห็นผลเลยนะครับถ้าไม่มีน้ำก่อน
พอน้ำมันล้นไป
หมดเลย
ก็จะไป
กักน้ำ กักน้ำไม่ใช้ได้
โครงการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างฝายขยายคูคลองสนองพระมหากรุณาธิคุณนะครับซึ่ง กรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก ได้รับ แนวทางจากหน่วยเหนือมานะครับเราก็ได้ ดำเนินการสำรวจ ในพื้นที่รับผิดชอบนะครับแล้วก็ประสานกับองค์กรปกครองท้องถิ่น ในปีนี้เรามีแผนที่จะสร้างรวมทั้งสิ้น ห้าสิบแปด ฝายนะครับในปัจจุบันสร้างไปได้แล้ว สิบหก ฝายส่วนที่เหลือก็จะดำเนินการตลอดทั้งปีจนถึงสิ้นปีนี้ครับ
แล้วในส่วนของฝายที่สร้างแล้วแล้วมันสร้างความ ชุ่มชื้นให้กับบ้านในชุมชนและประชาชนตอบรับมาอย่างไรบ้างคะ
โครงการสร้างฝายเนี่ยผมถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับการตอบรับจากประชาชนดีมากแล้วก็เป็นที่ต้องการของประชาชนในพื้นที่ เป็นส่วนใหญ่นะครับ จุดที่สร้างเนี่ยจะให้ราษฎรเป็นผู้เสนอความต้องการเขาจะประชาคมกันแล้วก็เสนอความต้องการจุดที่สร้าง จุดที่สร้างเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่ บริเวณใกล้เคียง หลายครัวเรือนโดยปกตินะครับ บางที่ก็อาจจะเป็นห้าสิบ บางที่อาจเป็นร้อยครัวเรือนบางที่อาจจะเป็นยี่สิบครัวเรือนนะครับ หลักสำคัญของฝาย ชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริก็คือ อาจจะกักเก็บกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในห้วงฤดูแล้งนะครับในฤดูฝนฝนตกลงมาน้ำก็จะไหลชะทิ้งไปโดยปกตินะครับเราก็จะมาทำฝายชะลอน้ำไว้เพื่อกักเก็บกักเก็บน้ำไว้ในฤดูแล้งก็สามารถไปใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ได้ครับ